ทุกคนนัชนาบูติกรีสอร์ทนัชนาฮิลด้วยนะฮะเพราะตรงส่วนนี้จะเป็นเนินเขาเป็นภูเขาเล็กๆเหมือนจะเป็นเนินเนาะขึ้นมาก็จะเป็นหลังๆเดี๋ยวเราจะต้อง check out แล้วทุกคน เนี่ย ส่วนตัวสงบ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาพักอยู่ตลอดเลยทุกคน popular มากมาสนามบินหาดใหญ่ตรงนี้ที่เดียวฮะ นะฮะที่ต้องนึกถึงทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะฮะ เลิศมากบรรยากาศดีมากนะฮะบริการดีมากนอนสบาย นอนสบายสุดๆทุกคน แล้วก็ดูที่เสียงนกเห็นไหม เห็นไหมมาถึงข้างในเลยนะครับเป็นหลังๆหลังๆเลย นี่ฮะ นอนสบายมากเห็นไหมฮะลงไปก็เลี้ยวซ้ายไปสนามบินได้เลยเลี้ยวขวาก็เข้าหาดใหญ่ในไปน้ำตกโตนงาช้างไปสงขลาก็เลี้ยวขวาได้ นะครับแต่เลี้ยวซ้ายเส้นทางสนามบินก็มีถนนตัดต่อกันไปถึงไหนถึงไหนกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะนี่รถสีน้ำเงินเป็นรถ2แถว10 บาท20 บาทแล้วแต่จะนั่งจุดไหนนะฮะไม่เกิน20 บาทครับทุกคน นะฮะ เมื่อวานอ้วกแตกค่ะทุกคนจะอากาศร้อนด้วยแล้วก็นอนดึกติดๆมาตั้งแต่แรกเลยก่อนที่จะมาที่นี่ก็เลย คลื่นเหียนอาเจียนหมดผะอืดผะอมทุกคนหมดอารมณ์เลยทุกคน ก็เลยอาจจะไม่ได้ ไปไหน ถ่ายที่เที่ยวได้นะฮะ จริงๆที่สวยๆแบบนี้เราก็อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนไกลนั่งออนไลน์ นะคะ นะครับไปเดี๋ยวเรานั่งสองแถวเข้าเมืองกันแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปไหนต่อกันนะจ๊ะดูสระว่ายน้ำก่อนไหม นี่ฮะที่พักที่ออฟฟิศอยู่ตรงนี้นะใครเช็คอินตรงนี้ได้เลย ร้านอาหารหรูหรานะฮะอุสดีใช่ไหมฮะอุสดี เรียกถูกไหม สระว่ายน้ำสวยมากทุกคน นะครับ อิสดูใช่ไหม อิสดูเรียกผิด สระว่ายน้ำ อิสดูอิสดู จ้า โอ้ยเมมเต็มอีกแล้วทุกคนดูสิ เครื่องนี้ชอบเต็มทั้งๆที่แบบลบบ่อยมากนะครับ ไม่เป็นไรใจคลิปสั้นๆไว้ นี่ครับรถสองแถวสีฟ้านะครับกำลังมา วิ่งตลอดทั้งวันครับ สะดวกสบายมากนะครับ ไม่ต้องขับรถเองก็ได้นะฮะวิ่งตั้งบขส.ตลอดมาถึงสนามบินเลยเข้าเมืองหาดใหญ่ในเลยใครจะไปเที่ยววัดหาดใหญ่ในก็ 4-5 กิโลเองทุกคนแป๊บเดียว เนี่ยครับมาแล้ว ก็ต้องคิดถึงนัชนาฮิลนะจ๊ะนี่ แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวก็จะมีนะครับคาเฟ่อีกที่หนึ่งน่ารักมากอร่อยมากทุกเมนูอาจจะแบบอาหารคาวปังๆแต่ไม่เยอะนะฮะหมายถึงว่า เมนูประมาณสักไม่ถึง10เมนูเป็นหลักสำคัญเลยแล้วก็ขนมหวานกาแฟเพียบเลยทุกคนซาลาเปาแบบบิงซูก็อร่อยนี่ฮะทุกคน อยู่ที่พรีเมียมเฮาส์ก็จะมี นะครับ Blue Tea Room Cafe เนี่ยฮะ มีข้าวขาวัวข้าวลิ้นวัว ข้าวเป็ดตุ๋นเห็ดหอมอร่อยมาก นี่จ้าทุกคนควนลังนะจ้าสี่แยกควนลังถ้าเกิดเราตรงไปทางเนี้ยฮะ ตรงไปเรื่อยๆด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็จะไปพัทลุงได้นะครับไปสตูลได้ทุกคน แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกควนลังก็คือไปสนามบินนั่นเองก็คือไป นัชนาฮิลนั่นเองทุกคน แต่ตรงสี่แยกนี้ถ้าเลี้ยวขวานะฮะข้างหน้าก็จะไปสงขลาได้เหมือนกันทุกคนแต่เรากำลังจะเข้าหาดใหญ่ในนะฮะ จะเข้าหาดใหญ่ในแต่ถ้าเกิดใครจะแวะหาดใหญ่ในไหว้พระก่อนก็ได้หรือจะเข้าไปตรงหอนาฬิกาเลยก็ได้นะครับรถที่จะไปถึงตลาดสดหอนาฬิกาหาดใหญ่เลยนะครับ นี่จ้าหาดใหญ่ในจ้ะทุกคนหลังกสิกรไทยตรงนี้เป็นชุมชนมุสลิมไทยแบบว่า สงบมากทุกคนแล้วก็ตลาดสดจะอยู่ตลาดหาดใหญ่ในนะฮะที่มีตลาดนัดทุกเช้าอ่ะแต่ถ้าตลาดนัดตอนอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเห็นตลาดสดนะฮะเป็นไม่ใช่ตลาดสดสิเขาเรียกตลาดนัดตอนเช้าตรงหน้าวัดแถวแถววัดหาดใหญ่ในเลยทุกคน นะฮะวัดหาดใหญ่ในจะอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน เนี่ยฮะ ถ้าทุกคนจะมาเที่ยวหาดใหญ่ในต้องรู้จักที่ให้ดีๆเนี่ยฮะเข้าทางนี้จะเป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ใหญ่มากนะครับ นี่รถกำลังจอดไฟแดงทุกคน นี่ฮะ อันนี้เป็นสะพาน เห็นไหมฮะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำอุตภเปาไหมฮะก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ แล้วก็ที่รถเนี่ยฮะรถเยอะๆข้างซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยนะครับ เลยไฟแดงนี้ไปประมาณ100 เมตรนะครับก็จะเป็นตลาดนัดใหญ่มากแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นวัดหาดใหญ่ในพระนอนที่สวยที่สุดนะฮะของภาคใต้องค์หนึ่งสวยมากจริงๆทุกคนเป็นวัดหาดใหญ่ในฮะ ฝั่งนู้นนะฮะเดินทะลุไปตลาดนัดได้ก็คือตลาดนัดวันอาทิตย์นะฮะ ฝั่งนู้นเลย เราก็จะจอดไปไหว้พระก็ไม่ทันเดี๋ยวกลัวตกรถไฟอะทุกคน นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตลาดนัดนะฮะทุกคน ตั้งใจดูดีๆนะฮะจะเห็นเป็นซอย อยากลงจังเลยอะแต่กลัวไม่ทันรถไฟฮะ อันนี้ฮะวัดหาดใหญ่ในเห็นไหมฮะ ประตูนี้ตรงกลางนะฮะเพชรเกษมซอย26นี่ตลาดนัดซอยแรกนะฮะเห็นไหมฮะนี่ นั่นก็ประตูวัดหาดใหญ่ในเห็นไหมครับ เดินไปนิดเดียวเนี่ยฮะตลาด เดี๋ยวจะมีอีกซอยหนึ่งนะครับ นี่คือซอยเพชรเกษม24นะครับ เห็นไหมฮะจะมีหลายซอยครับทุกคน ซอยที่จะติดแม่น้ำนี่ฮะซอยนี้ทุกคน เห็นไหมฮะ นี่ครับ ทุกเช้าเลยทุกคนบรรยากาศดีมากที่แม่น้ำ คลองอุตภเปาวัดหาดใหญ่ในเห็นไหมครับแต่พระนอนจะอยู่ตรงนู้นนะฮะเดินไปอีก ที่นี่ก็จะจัดงานมรดกไทยเหมือนกันนะฮะวันอนุรักษ์มรดกไทยเอาเขามีงานเหรอ ย้อนยุคเหรอ ว้าย18 ถึง 27ยังมีงานนะทุกคน ไม่รู้ไม่งั้นเราก็จะมาเนี่ยหาดใหญ่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ นี่โรงเรียนยศเป็นที่โรงเรียนเก่าของราชินีอะฮะ นะพระนางเจ้าราชินีอะฮะเรียนที่ยศหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์คุณกัญญาโรงเรียนนี้อะฮะทุกคน มีงาน 29 ถึง 31 ของดีหาดใหญ่ตรงนี้เลยสี่แยกสะพานดำนะครับ เรากำลังจะขึ้นสะพานลอยนะครับทุกคนซึ่งเป็นสะพานที่เอกลักษณ์ของหาดใหญ่ เวลาใครจะนั่งรถไฟมาจะลอดใต้สะพานนี้แสดงว่าถึงหาดใหญ่แล้ว นะครับนี่ฮะสะพานลอยที่ใหญ่ที่สุด นะคู่บ้านคู่เมือง เห็นไหมฮะ จะมีทางรถไฟลอดนะฮะทุกคน ฉะนั้นใครนั่งรถไฟมาหาดใหญ่ถ้าลอดใต้สะพานนี้แสดงว่าถึงหาดใหญ่แล้ว ซึ่งข้างหน้าลงไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นตลาดกิมหยงแล้วทุกคน นี่หาสถานีรถไฟเห็นไหมฮะ สถานีรถไฟ จำง่ายๆ สะพานนี้เอกลักษณ์มากเห็นไหมลงปั๊บก็จะเป็นสี่แยก นะฮะ สี่แยกทาง สี่แยกกิมหยงเลยทุกคน เนี่ยเราสามารถเดินไปรถไฟตรงนี้ก็ได้นะเป็นซอยเล็กๆทะลุถึงกันหมดเลยจะเดินไปทางสาย1สาย2สาย3ก็ได้ เราลงรถ2แถวแล้วนะครับจะเจอสี่แยกสะพานลอยตรงนี้นะคะเห็นสาย1ก็ยังทุกคนนี่สาย1สาย2ถัดไปแล้วก็สาย3ซึ่งเป็นถนนย่านธุรกิจที่แบบใครมาหาดใหญ่แล้วตลาดกิมหยงอยู่ตรงนี้เองนะฮะ อยู่เยื้องๆกับโรงแรมสิงคโปร์ซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่เป็นโรงแรมน่ารักอ่ะนะฮะเก่าแก่มากอยู่ในเมืองเป็น สไตล์แบบ ไม่ได้หรูหราแต่เก่าแก่มีตำนานนะฮะเป็นแบบตึกแถวอะตึกแถวที่แบบอยู่ยงคงกระพันมากทุกคนนี่ฮะ ตรงตลาดกิมหยงเลยไป ข้ามถนนไป นะฮะชมเมืองกันนะฮะทุกคน นี่ฮะเห็นไหมฮะความเป็นตลาดกิมหยงอยู่ตรงนี้เลยนี่กิมหยงเลยฮะธนาคารกสิกรไทยนี่แหละเขาเรียกว่าตลาดกิมหยงเราเดินมาตรงนี้เราย้อนรอยสะพานลอยทุกคน เพื่อจะไป เช็คเวลา นะครับรถไฟทุกคนเดี๋ยวตกรถไฟก่อนไปไหนไม่ได้ฮะตอนนี้ต้องไปดูรถไฟให้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ